แจ้งข่าวดีพี่น้องที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศเลยนะคะ ตอนนี้บัตรคนจนเตรียมเฮค่ะ รับสูงสุดรายละ 50,000 บาท โดยไม่ต้องมีคนค้ำ และที่สำคัญสวัสดิการนี้ให้กับคนที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศเลยค่ะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสาร หากเข้ามาเริ่มรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศเลยนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ บัตรคนจน ล่าสุดธนาคารออมสินปล่อยกู้ถึง 50,000 บาท ไม่ต้องใช้คนค้ำและผ่อนนานถึง 5 ปีเลยนะคะ โดยธนาคารออมสินได้มีการเปิดสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องมีคนค้ำดอกเบี้ยต่ำผ่อนนาน 5 ปี แต่ต้องมีคุณสมบัติแบบไหนเดี๋ยวเรามาตามกันค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมรัฐบาลได้มีการออกมาตรการในการทางการเงินผ่านสถาบันการเงินของทางรัฐบาล โดยมีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อย ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น โดยการปล่อยสินเชื่อประชารัฐ ผ่านธนาคารออมสินภายใต้โครงการ ธนาคารประชาชนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ โดยคุณสมบัตินะคะต้องเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สัญชาติไทยอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุของผู้กู้ระยะเวลาที่ชำระเงินต้องกู้ไม่เกิน 70 ปีค่ะคุณผู้ชม และมีการประกอบอาชีพด้วย มีถิ่นที่อยู่ที่แน่นอนและสามารถติดต่อได้ค่ะ ส่วนวงเงินกู้ให้รายละสูงสุดถึง 50,000 บาทเลยนะคะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเงินกู้อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.75 ต่อเดือนค่ะ ส่วนระยะเวลาชำระคืนเงินกู้นะคะก็คือตั้งแต่ 3 ปีสูงสุดถึง 5 ปีค่ะ หลักประกันคือใช้บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อยหรือว่าบสยนะคะ เป็นหลักประกันเงินกู้ ส่วนค่าธรรมเนียมไม่มีการเสียค่าธรรมเนียมในการให้บริการในการขอสินเชื่อค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เอกสารประกอบการกู้คือ 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน 2. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยใช้สำเนานะคะ 3. ก็คือเอกสารรายได้ในการประกอบอาชีพ พร้อมกับสมุดเงินฝาก แล้วก็เอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามีค่ะ แล้วก็รูปสถานที่ประกอบอาชีพด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อธนาคารออมสินได้เลยค่ะคุณผู้ชม โดยปล่อยสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามมาตรการพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของทางรัฐบาล ไม่ต้องใช้คนค้ำดอกเบี้ยต่ำผ่อนนาน 5 ปีค่ะ เอาละค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากหากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ